ลูกเนี่ยเวลาเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่ลดลง ความรักความหลงไหลจะถูกย้ายขับเคลื่อนไปอยู่ที่ลูก แต่ไม่ใช่กับภรรยาที่มีจิตวิทยา และยังคงรักษาบริบทความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยา ความรักของสามีภรรยาที่มันล้นปรี่ ลูกจะได้อานิสงส์ตรงนั้น นี่คือพ่อแม่ที่บริหารความสัมพันธ์เป็น ยังมีการไปฮันนีมูน ยังมีการนอนอยู่ด้วยกัน ยังมีการออกไปกินข้าวด้วยกันสองคน ถ้าคุณไม่สามารถที่จะให้เวลาระหว่างสามีภรรยาได้ ยังไงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับสามีก็ต้องพังลง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันเป็นแบบนี้ ครูมักจะเห็นนะคะ พ่อบ้านที่มีภรรยาแล้วเลี้ยงลูก โฟกัสที่การเลี้ยงลูกเป็นหลัก อ่ะครู หนูเพิ่งคลอดมา ถ้าหนูไม่โฟกัสที่ลูก แล้วใครจะมาให้นมลูก ใครจะมาดูแลลูก เพราะบางทีสามีหนูก็ไม่ได้ดูแลลูก มันเป็นอย่างนี้ ไอ้ความสัมพันธ์ที่วันนี้เรามีลูก เราให้นมลูกอยู่ เราไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ทางกาย ขณะที่เราตั้งท้อง และขณะที่เราเพิ่งคลอดลูกอ่ะ เราไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ทางกายได้ มันแปลว่าอะไร ก่อนที่เราจะตั้งครรภ์ ก่อนที่เราจะคลอด เราไม่ได้สร้างสิ่งมัดใจใดๆไว้เลย สิ่งมัดใจสิ่งหนึ่งที่สามีพอจะเยียวยาความรู้สึกให้กับตัวเองได้คือความสัมพันธ์ทางกายหรือ เอส อี เอ็กซ์ นั่นหมายความว่าพอวันหนึ่งเขาไม่ได้ เอส อี เอ็กซ์ จากคุณ เขากลายเป็นเสือสิงห์ที่หิวโหยกระหายความสัมพันธ์ที่ไปกระตุ้นอีโก้ของเขา ความสัมพันธ์ทางกายของระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งกระตุ้นอีโก้ แต่อีโก้มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายโหยหากระหายและขาดไม่ได้ ถ้าไปเจอผู้หญิงสามารถที่กระตุ้นอีโก้ให้กับตัวเขาได้ เขาจะแบบ วิ่งเป็นหนูถีบจักรเลย